เมื่อกี้ถ่ายทอดไปแล้วนะครับถ้ำหนึ่งคราวนี้มาอันที่สองนะ อันที่ห้านะครับ แต่ว่าเป็นถ้ำที่ไลฟ์ครั้งที่สองที่ รู้สึกมันสวยมากเลยอยากให้เพื่อนดูนะครับ นี่ตอนนี้โชคดีนะคนคนน้อยแล้วเมื่อกี้คนเยอะมากเลย เดี๋ยวผมเปิดกล้องหน้าให้เพื่อนดูนะครับมันสวยจริงๆอยากให้เพื่อนเห็นบรรยากาศสวยๆอย่างเงี้ยครับ ใครเข้ามาแล้วรู้จักกันนะครับติดตามกันหน่อยก็ดีนะครับขอบพระคุณมากครับ นั่น อ่าเข้าข้างในแล้วครับ ถ้ำหยุนกังครับถ้ำหยุนกัง นี่มีคนเลย
อันนี้จะแสดงเรื่องราวพุทธประวัติ
这是保存最完好的。
จะถ่ายเหรอ
哇！
ผมไหม
从那儿绕一圈。
หน้าขาววอก
กับอ่ะกับ รูปคู่กันไงกล้องนี้ได้ไหม
上面还有一个，看见了？那仔细慢慢看。
ก็นี่ไง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว